สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง notpresent ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง foodpanda foodpanda เนี่ยเป็นแอปที่ไม่ได้รับความนิยมในกลุ่มของไรเดอร์เท่าไหร่แต่ก็ยังมีไรเดอร์บางท่านที่ยังคงวิ่งงานให้กับ foodpanda อยู่นะครับแล้วก็บางจังหวัดเนี่ยออเดอร์ดีกว่าแอปอื่นๆด้วยนะครับวันนี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่อง 6 ข้อดีข้อเสียสำหรับ foodpanda ครับแต่พี่น็อตจะขออนุญาตเริ่มต้นที่ข้อเสียกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อจะได้มีข้อดีมาปลอบใจในตอนหลังไงนะครับเดี๋ยวไปดูข้อเสียข้อแรกกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับข้อที่1ครับแอปสั่งอาหารของลูกค้าใช้งานยากยากตรงขั้นตอนในการปักหมุดณปัจจุบันแอป foodpanda เนี่ยถ้าเราเข้าไปดูในแอปเนี่ยหมุดของ foodpanda จะน้อยมากนะครับจะไม่มีความละเอียดเหมือนกับ Grab แล้วก็ LINE MAN หรือว่าแอป fooddelivery อื่นๆลูกค้าก็จะเลือกปักหมุดที่ใกล้เคียงที่สุดที่ตัวเองอยู่ซึ่งมันไม่ใช่ตรงจุดที่ลูกค้าอยู่เลยแต่เขาก็จะปักใกล้เคียงอันนี้พี่น้องเข้าใจลูกค้าดีนะว่าลูกค้าพยายามแล้วนะครับแต่มันไม่มีหมุดให้ปักจริงๆมันปักไม่ลงจริงๆครับทุกคนสำหรับหมุดของแอป foodpanda ตรงนี้นะครับผ่านมาหลายครั้งแล้วหลายปีแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขในตรงจุดนี้ทำให้ไรเดอร์เวลาที่ไปส่งอาหารให้กับลูกค้านะครับลูกค้าก็จะได้รับอาหารช้าลงเพราะต้องมัวติดต่อลูกค้านะครับสอบถามเส้นทางกันอีกอันนี้คือประเด็นปัญหาข้อที่1นั่นเองครับข้อที่2ครับเป็นการจองกะจองเวลาในการทำงานก็ทำให้คนที่ไม่ได้จองกะไม่สามารถที่จะวิ่งงานได้นะครับไม่ได้อิสระเสรีเหมือนกับค่ายอื่นๆนะครับ foodpanda ต้องจองเวลาในการทำงานเท่านั้นและในขณะที่เราจองเวลาในการทำงานเราไม่สามารถที่จะหยุดตอนไหนก็ได้ซึ่งถ้าเราหยุดจริงๆแล้วมันหยุดได้ไหมหยุดได้นะครับแต่เราจะเสียคะแนนในการรับงานนะครับทำให้เรามีโอกาสที่จะตก batch ได้นะครับ batch คือระดับการทำงานของ foodpanda โดย batch 1จะได้ค่ารอบเยอะที่สุดนะครับมีทั้งหมด6 batch โดย batch ที่ 6 จะเป็น batch ของไรเดอร์ใหม่นะครับราคาค่ารอบก็จะ batch 1เนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ batch 2ลดลงมาจนถึง batch 5 batch สุดท้ายค่ารอบจะน้อยกว่าเพื่อนซึ่งไรเดอร์ส่วนใหญ่จะพยายามรักษาคะแนนเพื่อให้ได้ batch สูงๆนะครับเพื่อจะได้รับค่ารอบที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับข้อที่3ครับค่ารอบของ foodpanda ได้น้อยกว่าแอปอื่นๆนะครับโดยค่ารอบของ foodpanda จะได้รับน้อยกว่า 7-9 บาทโดยประมาณนะครับอันนี้แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่บางจังหวัดด้วยนะครับซึ่งพี่น็อตเนี่ยนะครับก็เคยวิ่งงานของ foodpanda แล้วรู้สึกว่า foodpanda เนี่ยค่ารอบมันไม่คงที่มันไม่คงตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับวันนี้วันที่1เนาะนะครับพี่น็อตมีจุดรับและจุดส่งเนี้ยออเดอร์เนี้ยได้30 บาทพอวันที่2พี่น็อตมีจุดรับเดิมและก็จุดส่งเดิมนะครับแต่ค่ารอบลดลงอันนี้พี่น็อตก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า foodpanda เนี่ยคำนวณค่ารอบทำไมมันถึงได้ผันผวนขนาดนี้บางครั้งงานส่งใกล้กับส่งไกล ราคาเท่ากันเลยนะครับ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องค่ารอบค่าตอบแทนของ foodpanda นั่นเองครับ ข้อที่ 4 ครับ รับงานไกลส่งงานไกลนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจากระบบของ foodpanda นะครับที่ทำขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ foodpanda นะครับเขามีไรเดอร์น้อยลงนะครับทำให้ จำนวนออเดอร์เนี่ยที่เขาหามาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องหาไรเดอร์ที่อยู่ใกล้ที่สุดในการที่จะให้ไรเดอร์วิ่งไปรับงาน แต่ด้านคนที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้ใกล้ร้านอาหารนะครับ แต่เราใกล้กว่าเพื่อนไงก็จะกลายเป็นเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องการรับงานไกลนั่นเองนะครับ ส่วนการส่งไกลเนี่ยก็จะเจออยู่บ่อยๆนะครับ แล้วทุกคนลองสังเกตไหมครับ ถ้าใครที่เคยขับ foodpanda ค่ารอบที่ได้นะครับจะน้อย ถ้าเราไปส่งไกลเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับ foodpanda นั่นเองนะครับ ข้อที่ 5 ครับ ความรวนของแอปพลิเคชันที่ไรเดอร์ใช้งานนะครับ ก็จะมีให้เห็นอย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่องออเดอร์ผีนะครับออเดอร์ผีคืออะไรนะครับ ก็คือออเดอร์ที่ปรากฏขึ้นมาในหน้าจอของไรเดอร์และสักพักออเดอร์มันก็จะหายไปวับดุจกับว่ามีผีเข้ามาสิงอยู่ในโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ และหลังจากนั้นเปอร์เซ็นต์ในการรับงานคะแนนในการรับงานก็จะลดลง ก็จะมีโอกาสทำให้ไรเดอร์เนี่ยตก batch ได้นั่นเองนะครับ ตกลงไปอยู่ใน batch ต่ำๆนะครับ ใครที่อยู่ batch 1ได้ค่ารอบสูงสุด ก็อาจจะร่วงไปอยู่ batch 2 batch 3แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกทั้งการรวนของปุ่มกดต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เห็นอยู่บ้างเป็นบางครั้งนั่นเองครับ ข้อที่ 6 ครับ นั่นก็คือ Dispatch ของ foodpanda ไม่มีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือไรเดอร์นะครับ จะทำได้เพียงแค่การยกเลิกออเดอร์เท่านั้น ถ้าพูดถึง Dispatch คืออะไร เดี๋ยวทุกคนก็คงจะงงนะครับ ถ้าใครที่ไม่เคยขับ foodpanda Dispatch คือ CC นะครับของ Grab เข้าใจยังคือ CS ของ Line Man คือ RS ของ Shopee นะครับประมาณนี้นะครับเขาของ foodpanda เนี่ย call center เขาเรียกว่า Dispatch นะครับก็ไม่มีขีดความสามารถอะไรเลย นอกจากการยกเลิกออเดอร์หรือว่าการพักงานให้กับไรเดอร์นะครับหรือว่าแบนไรเดอร์ก็ทำได้นะ <laughs> โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ 6 ของข้อเสียนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู 6 ข้อดีกันบ้าง ทุกอย่างมีข้อเสียต้องมีข้อดีอยู่เสมอนะครับ ข้อดีของ foodpanda ข้อแรกเลย นั่นก็คือข้อที่ 1 เป็นแอปพลิเคชันที่นะครับไม่ต้องเติมเครดิตในการวิ่งงานนะครับ และไม่ต้องสำรองเงินสดเพื่อจะซื้อของให้กับลูกค้าก่อน foodpanda ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าใช้เงินกินหรือว่าเงินในการเติมน้ำมันนั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 ครับ ระบบจองกะในการทำงานทางศูนย์ foodpanda เขาจะคำนวณโดยการวัดจากจำนวนออเดอร์ให้เหมาะสมกับจำนวนไรเดอร์ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ไรเดอร์เนี่ยมีงานวิ่งอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าจำนวนมันสัมพันธ์กันระหว่างออเดอร์และไรเดอร์นะครับทำให้ ไรเดอร์เนี่ยไม่ต้องจอดรองานนานๆเหมือนกับแอปอื่นๆ และไม่ต้องมาคอยเดาว่างานที่ไหนจะดี งานที่ไหนจะมากจะน้อยนะครับ อยู่ที่ไหนงานก็เด้งได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปจอดรอหน้าร้าน อันนี้คือข้อดีของระบบของ foodpanda นั่นเองครับ ข้อที่ 3 ครับ ก็คือเรื่องขั้นตอนของการเคลมอาหารของ foodpanda เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับพี่น็อตคิดว่าตั้งแต่วิ่งงานแอปพลิเคชันไหนมา foodpanda เนี่ยเคลมอาหารง่ายที่สุด ปลอดภัยที่สุดไม่ได้เข้าเนื้อไรเดอร์แม้แต่บาทเดียว บริษัทจะเป็นคนรับผิดชอบให้ไรเดอร์ทั้งหมดนะครับเพียงแค่ไรเดอร์ต้องกรอกฟอร์ม cancel อาหารเท่านั้นเองนะครับในกรณีที่ไม่พบลูกค้าหรือว่าติดต่อลูกค้าไม่ได้ สามารถเคลมอาหารได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็อาหารที่ไรเดอร์ได้รับมาก็จะเอาไปทำลายได้เลยนะครับอันนี้เป็นภาษาของศูนย์ foodpanda นะครับเขาจะชอบบอกว่าไรเดอร์สามารถเอาอาหารไปแจกจ่ายหรือไปทำลายได้เลยนะครับบางครั้งก็อาจจะมีว่าให้นำส่งเข้าออฟฟิศก็ได้นะครับในกรณีที่มีออฟฟิศอยู่นะครับหรือว่านำอาหารที่ cancel ส่งกลับกัปตันก็ได้ แล้วแต่นโยบายของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับบางครั้งก็สามารถ can แล้วเอาไปกินได้เลย บางครั้ง can แล้วก็ต้องนำส่งศูนย์นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายในแต่ละพื้นที่ด้วย แต่ว่ามันไม่ได้เข้าเนื้ออะไรไรเดอร์เลย มันง่ายสำหรับเรื่องการเคลมอาหารในตรงจุดนี้นั่นเองครับ ข้อที่ 4 ครับ รับอาหารค่อนข้างไวนะครับ อันนี้เนื่องจากระบบการจ่ายเงินโดยตรงกับร้านอาหาร ประกอบกับไรเดอร์ไม่สามารถยกเลิกออเดอร์เองได้ทำให้ร้านมั่นใจได้เลยว่าจะมีไรเดอร์มารับอาหารที่ร้านอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นร้านก็จะทำการปรุงอาหารเตรียมอาหารไว้รอก่อนที่ไรเดอร์จะมารับอาหารแล้ว ประกอบกับเครื่องรับออเดอร์ของ foodpanda เนี่ยนะครับ foodpanda เขาจะแจกเครื่องรับออเดอร์ให้กับแต่ละร้านด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องรับออเดอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานนะ ถ้าเทียบกับแอปอื่นๆนะครับ จากการที่เราลองไปวิ่งงาน Grab LINE MAN เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาที่ว่าเฮ้ยออเดอร์ไม่แจ้งเตือนเลยไรเดอร์รอแป๊บนึงนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องของ foodpanda เนี่ยเครื่องรับออเดอร์เนี่ยเขาจะมีการแจ้งเตือนที่เที่ยงตรงกว่า ซึ่งทำให้ร้านเนี่ยนะครับเห็นการแจ้งเตือนที่ไวกว่านะครับทำให้ร้านค้าสามารถเตรียมอาหารให้กับไรเดอร์ในระหว่างที่ไรเดอร์กำลังวิ่งมารับอาหารได้นั่นเองนะครับข้อที่ 5 ครับมีศูนย์และกัปตันคอยช่วยเหลือในการทำงานนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีการช่วยเหลือการทำงานที่อยู่ในพื้นที่จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ วิ่งงานของ foodpanda เรื่องเวลาในการทำงานนะครับหรือว่าเรื่องการสมัครการเคลมอาหาร หรือว่าเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของ foodpanda นะครับตรงนี้ก็จะมีศูนย์หรือว่ากัปตันคอย support คอยดูแลเราตลอดนะครับแต่ก็จะมีบางศูนย์บางจังหวัดนะครับที่ถูกยุบไป เมื่อไม่นานมานี้ แต่ก็ยังคงมีกัปตันที่คอยช่วยเหลือ support ไรเดอร์อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับการทำงานของ foodpanda นั่นเองครับ ข้อที่ 6 ครับ แอปของ foodpanda มีหน้าตาและก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ปุ่มกดน้อยกว่าแอปอื่นๆ จากที่พี่น็อตเคยลองวิ่งงานมาแล้วนะครับ มันจึงเหมาะสมสำหรับคนที่ไม่อยากทำอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็ง่ายสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าแอปของมันเนี่ยก็จะแอบหน้าตาโบราณโบราณนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่พี่น็อตรวบรวมมาก็คือเรื่องข้อดีข้อเสียของ foodpanda ก็จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ แล้วทุกคนนะครับเจอข้อดีและข้อเสียของ foodpanda อย่างไรบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้ วันนี้คลิปนี้นะครับพี่น็อตเชื่อว่าไรเดอร์เก่าหลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า foodpanda เป็นยังไงนะครับ แต่คนที่ไม่เคยวิ่งเลยเนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับข้อมูลที่เป็นข้อมูลจากประสบการณ์ตรงจริง ๆ เข้าไปนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงที่เจอมานะครับ ก็อยากจะมาแชร์มาแบ่งปันกันแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่น็อตด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เล่นเองก็ได้นะ